กาญจนบุรี น้ำตกผาตาด หยุดวันแม่ พาแม่เที่ยว 12 สิงหาคม นักท่องเที่ยวจำนวนมากแห่เที่ยวหลังจากมีการประกาศเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมความงามฟรี เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณน้ำตกผาตาด หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ศรีนครินทร์ 4 ผาตาด ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ส่งผลให้ลานจอดรถยนต์ด้านหน้าน้ำตกเต็มไปด้วยรถยนต์ของนักท่องเที่ยว เช่นเดียวกับบริเวณลานกางเต็นท์และลานประกอบอาหารในพื้นที่เขตบริการนักท่องเที่ยว ที่เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจองพื้นที่กางเต็นท์และประกอบอาหารรับประทาน ขณะที่บริเวณน้ำตกทั้ง 3 ชั้น นักท่องเที่ยวต่างพากันเดินทางมาถ่ายรูปและเล่นน้ำ ท่ามกลางอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยว ส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่พาครอบครัวเข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อน เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ซึ่งกรมอุทยานประกาศเปิดให้เป็นพิเศษ พร้อมทั้งงดเก็บค่าบริการ ซึ่งปกติช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ปิดบริการท่องเที่ยว เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝน และน้ำป่าไหลหลาก ปกติอุทยานแห่งชาติศรีนครินทร์จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ตลอดทั้งปี โดยมีการจัดเก็บค่าเข้าชมน้ำตก คนไทยผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาท ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 400 บาท เด็ก 200 บาท น้ำตกผาตาดเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากแห่งหนึ่ง ในทางหลวงหมายเลข 323 อำเภอทองผาภูมิ ทางเข้าบริเวณริมทาง บริเวณสี่แยกบ้านหินดาด มีทางแยกเข้าสู่น้ำตก ระยะทาง 12 กิโลเมตร ถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สร4 ผาตาด จากนั้นเดินต่อไปยังน้ำตกอีก 200 เมตร น้ำตกผาตาดเกิดจากลำห้วยกุยมั่ง ไหลลดหลั่นตกลงมาตามหน้าผาหินปูนสูง 30 เมตร มี 3 ชั้น แต่ละชั้นมีขนาดใหญ่ และมีแอ่งน้ำที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ มีความร่มรื่นของพันไม้นานาชนิด บรรยากาศโดยรอบร่มรื่นด้วยดอกไม้ป่านานาชนิด มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หนาแน่น ปกคลุมรอบๆพื้นที่ ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเดินทางมาเที่ยวที่สุด คือช่วงปลายฝนต้นหนาว ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะเป็นช่วงที่ป่ายังคงเขียวขจี และน้ำยังคงมีมาก จึงทำให้น้ำตกผาตาดเป็นจุดหมายปลายที่สำคัญอีกแห่งของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการเดินป่า ศึกษาธรรมชาติและน้ำตก ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน